What the fuck
โอ้ย
เอ้ยเต้เอ้ยมีมีคลิปด้วยมันเป็นแบบวิดีโอคลิป
โอ้อะไรกล้องหมดเลยว่ะ มึงดูดินี่ห้องนี้ก็มีกล้องไอ้เหี้ย
เอ้ยอันนี้มันคือห้องอะไรเนี่ย ห้องน้ำนะเห็นใช่ โอ้ ห้องไหนเนี่ย <laughs>
ไปเรื่อยๆวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะภาพนี้เคยเห็นกล้า
เอาไหน
ภาพเนี่ยเห็นไหม
อ๋อฮะ
เคยเห็น
อยู่ไหนวะ
ในเฟซมันมีอยู่ที่แบบสามร้อยหกสิบองศาของผลงานของเปียริโซโอโลเปกา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาวะ
เอาวะอาบน้ำก่อน
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อะไรนี่
ปิดเพลงนะ <laughs> เพลงโคตรดังเลยอะ
อันนี้อันนี้ขายของมั้ยนี่นาโอเพนนี่
เฮ้ยมีแช่น้ำด้วยมีแช่น้ำด้วยมันแช่น้ำด้วย เอาแช่ไม่ได้
เฮ้ยบ้านคนไทยว่ะ
ใช่เนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
ไอ้
แล้วเราพูดทำแมวอะไรวะ
หลังบ้านก็เปิดไว้ไปดูชั้นบนยังไงเนี่ย
โอ้โห
คลิก คลิกอ่ะคลิกแล้วเนี่ย
เฮ้ยวิ่งวิ่งออกมาจากบ้านดูดิ
อุ้ยนี่ไงเวทีพีทมี เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เราเนี่ยไปไปดูไอ้บ้านนู้นอ่ะ
เดี๋ยวนะเพลงเพลงเพลงนี่มันอันนี้นี่ว่ะ
เออ
ตึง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 
เดี๋ยวตอนนี้หลัง
เอ้ย
ตึง
ไหน
เอ้ยแม่งบ้านคนไทยแล้วมึงดูเพลงแม่งคิมิโนโตะอะไรแบบ
ตึงตึง
กดไลค์ก่อน
เปิดเพลงก่อน
เฮ้ยแต่บ้านสวยจริง
เพลงอะไรวะ
คิมิโนโตะอ่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เพลงเราเปิดอยู่แล้ว
เฮ้ยมีชิงช้าเล่นด้วย
เฮ้ยบ้านอย่างสวยแต่มันเฮ้ยชี้ช้าว่ะ
เบดออน
ไอ้เหี้ยอันนี้เองได้ด้วยไอ้สัตว์
ดันดันดัน
ใช่เหรอเอ็งอยู่ตรงไหนกันแล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ยผู้หญิงด้วยนี่ว่ะ
เฮ้ย
เอ็งเอ็งไปไหนกันแล้วนี่
อยู่บ้าน
บ้านตรงข้ามอ่ะ เฮ้ยพิมพ์บอกนะ
ไอ้บ้านสีชมพูนะ
เออ ที่มีธงชาติไทยอ่ะ
เอ้ยวะเออว่ะคนไหนอ่ะเขาเขารู้ธงชาติไหมเนี่ย
นี่พิมพ์บอกยังไง
แบนเหรอ
คนไทยว่ะ
ที่นอชิโมกาติไม่นะ ไงต้องทักไปก่อนไง เรา
เออกูพิมพ์ไทยไม่ได้อ่ะเออ
มา
กูพิมพ์ไทยไม่ได้
บ้าน ให้
จริงช้า
มันเฉย
เป็นอ้างไปก่อน
นนนะนนนะ
เป็น เป็น วาย ที ชื่อดัง
โอ้ยอย่าดูเลยอย่าดูเลย อยากดูบ้านพวกเธอว่ะดิ
ดัง
เอ้ยแม่งมีเปียโนด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้บอกอยากดูบ้านพวกเธอปะ
ไอ้นี่ไง เฮ้ย
<laughs>
เสียงยังปั่น
มา เราไม่
เดี๋ยวดูบ้านกูบ้านกูยังเป็นหลังแรกอยู่เลย
เออใช่
อย่างเงี้ยบ้านกูเลยอ่ะเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยใส่ชุดไดโนเสาร์
เอ้ยมีชิงช่าเลยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมีชุดไดโนเสาร์ให้ใส่ด้วย
อยู่ไหนวะ
อะ
อ๋อว่าแล้วไอ้ไดโนเสาร์นั้นมันเอามาแต่ไหนเอาแต่บ้านนี่เดี๋ย
เออ
แฮ่แฮ่
แสดงว่ามันเป็นไอมันไปไอร์แลนด์เพื่อเปลี่ยนชุดมาก่อน เอ้ยเราต้องใส่ชุดฮอทดอก <laughs> เป็นหมาฮอทดอกวะ
อ๋อไม่เป็นไรดิ
ไหน ไม่ได้สร้างไงมีไหนอะไรอะ
แฮ่ เฮ้ยอย่าตามมา
เล่นทำไม
อย่าตามมา
โตซิโนโลโกโลโก
มาดูหลังเล็กนะเว้ยแต่ทำไมมันดูอันนี้ยังวะ
เข้าไปแล้วมันแบบใหญ่เลยอะ
ด้านในก็ เฮ้ยละห่างใครโผล่มานะ เฮ้ยหลังนี้เปิดฮัลโหล
แน่แน่แน่
หลังด้านหลังของสีชมพู
เขียวๆอะนะชมพูชมพูเขียวๆอะ
สีนี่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 
ไหนวะ
อันนี้เขาเรียกสีอะไรวะ
นี่ต้องบอกไปก่อนไปละไปบอกเราไปก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่หว่า เฮ้ยออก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 ไหมออกไหม
ออกไปไหนอะ
ไม่รู้หาหาเก็บอื่นเล่นกันเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านนี้เปิดบ้านนี้เปิดขอดูบ้านนี้ก่อน
อะไรวะ เฮ้ย
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เหี้ยหลังโคตรใหญ่
นี่ไงเนี่ย มานี่มานี่เนี่ยเนี่ย
ไดโนเสาร์น่ะเฮ้ยอันนี้มันเป็นเหมือนบ้านนั้นเลย
เออ
บลักอักอ่ะโอ้โหแล้วคนเต็มเลย
โอ้โหเข้าไปแล้วมันวาร์ปนี่หว่า
อ่ะแล้วกูชนแล้ว
โอ้คนกดไลค์หน่อยสิบร้อยพันหมื่นหกหมื่นหมื่นหก
เฮ้ยคนให้หมื่นหกว่ะ
เฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่ด้วย
เฮ้ยเข้าเข้าไปได้ปะเนี่ย
just plain water โห water หนึ่งร้อยร้อยหนึ่งเลย water แพงจังวะ นี่เขามีลูกศรบอกด้วย go to hot red gym คืออะไรวะ
กิน
เฮ้ยมียิมว่ะ
เฮ้ยชั้นใต้ดินมีเหี้ยอะไรเนี่ย
มียิมมียิมมียิมวิ่งออกกำลังกายได้ด้วยดูดิ
ดี
เอ้ยออกน้ำหนักว่ะ ออกน้ำหนักได้ไงวะ
เอาแล้วไม่นอนแล้วไม่หลับเลยเหี้ย
<laughs>
ไอ้สัส
นิ่ง
ไม่หลับเลย
นิ่งเลยอะ เอ้ยมีน้ำเป๊ปซี่ขายด้วย ขึ้นไปไงวะโอ้ยมีอ๋อมีที่ล้างหน้า
อาบน้ำก่อนละกัน เอ้า เสียงใครตายวะ
ไม่รู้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 
นี่มึงรอ
ตายกูตายอีกแล้ว
ไปออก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 กลับกลับไงวะ
ไปดิ แล้วก็กดกากบาทออกเลยดิ
ไม่ไม่ไม่จะขึ้นขึ้นไปดูบ้านอื่น
ออกแล้วออกแล้วกดออกแล้ว
ใช่เหรอ ออกเกมเนี่ยนะ
เออออกเกม
เล่นอะไรอ่ะเล่นแฟนทอมไหม
ได้ได้ได้
ฮะ